เลือก wishlist เสร็จแล้ว The Crown โอเค ทักทาย แอดมินจะเปิดหนังโอ้โหทักทายน้ำตาไหลเลย โอ้ยตกใจนึกว่าหนึ่ง สองยกกระปกก็ยังดีนะ เขาขอให้ดาบคาวมาหรือดาบซีรอสมา เรื่องมันได้โปรดโอ้โหตกเลยกู ลุ้นทีนึงลุ้นหลบได้ อย่ารับนะ ที่ขาวมาหามาเฮอดาบ ปัดกระโดดหลบ เยี่ยมมากโอเค เอาวะ อย่างน้อยอันแรกก็ มาแล้วไอ้ทองมาแล้ว มา ขอ ดาบขาวดาบแซด ไอ้เกณฑ์มา ไม่เกี่ยวเลยมึงถ้าเกณฑ์มาขอเป็นไอ้ขวานชมพูแต่ทำ OB10 ได้โปรด ขอขวานชมพู10เลย เฮ้ยใช่วะ เมื่อกี้มันแจกมาได้10แล้วครบแล้วโอ้โห ไปเอาวะ เปิดต่อ เลือกวิดิตขวานเกณฑ์ออก OB10 แล้ว บูทแอคแท็กแรงมาก ไอ้เจ้าก็โปรเหลืองอีกแล้วเฮ้ยสองเนอะ ขอให้ได้ดาบเซฟิรอส หรือดาบขาว ได้โปรด โอ้โหชุดธรรมดาอีกแล้วกู เลด ป้าหลบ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  ครั้งแรกหลบแล้ว พี่ขาวครับได้โปรดตัดดาบมันทิ้งซะ หรือ โดนหลบเอาได้อย่ารับนะไอ้ที่ขาว วับเฮ้ยสองครั้งหลบ เย้ สีขาวเฮ็ดแค่ ต้องดูแล้วล่ะ ขอ2 3 4 5 6 7มาสุดท้าย อย่าหลุดเลนนะมึง ขอหน้าตู้ได้โปรด หน้าตู้พี่ขาว หน้าตู้ได้โปรด เย็ดแค่ได้แล้ว บาฮามุตเกรสวอต แค่ เอาละ 6,000 ได้ดาบหน้าตู้มาแล้วทีนี้ อยู่ที่ใจ ว่าอยากได้ OB1 ดาบคราวหรือจะเอาดาบเซฟิรอส ได้ดาบคราวมาแล้ว ถ้าผมอยากได้ OB1 ก็สแตม6เนี่ยอันนี้แต่ถ้าเกิดอยาก อ้าว เฮ้ย ผมก็นึกว่า ไอ้หน้าเม็ด ไอเราก็นึกว่าดาบ อีเกนจิเบรดนี่เลือกไม่ได้เหรอ น่าเสีย ผมก็นึกว่าเลือกได้ โชว์ควายขอโทษครับ ผมคิดปกติ6มันจะเลือกผมเห็นมันโฆษณาเซฟิลอสกับคลาวนะครับแล้วก็ OB1 ได้ละ เปิดต่อดีครับ พี่โจกระปกครับ เมื่อเรามาถึงแต้ม4เปิดมา2ครั้ง 6,000 ได้ดาบแล้วจะเปิดต่อต้นถึงชุดแล้วนะครับ มาดูว่า จะเสียเพชรเท่าไหร่ขอเจ้ากระโปรงดำโผล่มาให้ผมหน่อยได้ไหม เป็นกำลังใจให้แอดมินทำงาน ที่เหลืองมึงก็มาหาสองเฮ้ย การันตีแล้ว พี่ครับผมขอคาวหลุดมาสัก2 อันได้ไหมอันนี้ไม่ต้องลุ้น เพราะว่าได้อยู่แล้ว แต่ขออย่าให้หลุดมาสัก2 อัน ขอสัก2 อันทอง ที่ ไม่ต้องลุ้นเพราะว่ามันได้ชัวร์อยู่แล้ว ไปครับ OB1 ละ ทีนี้เหลือแค่ไฟ ดำดำดำโอบีโชกโปสีอื่นเนี่ย2 ทีแล้วนะเฮ้ย ไม่รู้อะบั๊กก็โอเคอะสแตม2หมดเลยอะ บั๊กก็เอาอะดีก็ออกสแตม1สแตม1สแตม1พี่ข่าวครับช่วยหลบให้ผมอีกสักทีได้ไหมครับ พี่ข่าวครับ หลบให้ผมหน่อย หลบหรือว่า ฟันดาบอีกกามโตทีครับขอดาบเขาอีกจะได้เป็น OB2 เยี่ยมปัด เอาวะถ้าปัดก็ลุ้นทองได้แล้วครับ limit break เอาวะ มีทองมาสัก2 อันให้ผมบ้างก็ได้ เฮ้ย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  โหถ้าได้อีก2 อันนี่หน้าตู้ผมต้อง วันเดือนนี้ต้องเลี้ยงแล้วครับผมบนส่วนมนต์ไว้ สาธุขอ ไม่เอาดาบไฟนะตอนนี้อยากได้หน้าตู้หมดเลย หน้าตู้หมดเลยสองอันเนี้ยเอาทอง อย่าหลุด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 เฮ้ยใช่ว่ะเอาละ OB2 แล้ว OB3 แม่งเอ้ยหลุด โอ้แต่ยังดีวะ อย่างน้อยก็เพิ่ม OB ให้ดาบไฟสแตม2อีก4ไปเลยก็ได้ดำมาสีอื่นบ้างที่สีอื่น2 2 2เฮ้ย พี่คาว พี่คาวพี่ไม่คิดจะแต่งตัวหล่อไหมผมดูมั่งเลยเหรอครับพี่แต่งแต่ชุดธรรมดามันต้องมานั่งลุ้นว่าหลบปัดลบลบ ปุ๊บ โอเค เอาวะ เปิดมา5 ครั้งมันก็ต้องมีบ้าง ถ้าพี่ออกทองหมดนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตแล้ว มันก็ต้องมีบ้างครับ คือถึงจะว่าวแบบนี้ไม่ได้เลยแต่ออก2 สแตมมันกำไรแล้วมันคิดแบบนี้ ชุดพี่คราวครับพี่คราว ครั้งสุดท้าย2 สแตมให้จบๆไปอย่าหนึ่งนะเฮ้ยชมพูด้วย เย็ดแค่ โอ้ได้ชุดแล้ว ได้ชุดแล้วอ่ะโอ้โห สามสแตมอ่ะ เยี่ยมไปเลยอ่ะแต่ว่า พี่แฟนแต่งชุดธรรมดาทุกอันเลย ผมเบื่อข่าวเหลือเกิน พี่ข่าว หลบให้ผมนะเธอฉลองได้ชุด หลบให้ปัดอย่ารับ เฮ้ยหลบ โอ้เซฟิลอสเฮ้ย แต่เซฟิลอสลุ้นดาบแล้วมันได้ได้ไง OB2ครับ ขอดาบเซฟิลอส ไอ้ที่มันเขาทำมาหน้าตู้ แล้วโปรด หน้าตู้ทุกอย่างจะ perfect มากข่าวได้ชุดโบกดาบ OB2 แล้วเซฟิลอสได้ดาบใหม่ นิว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 ไหมนิวไหม ใช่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 บูดเป๊ะว่ะ โอ้ยใส่ได้ยังไงมันเบรกเกอร์ชัดๆ ปิดตู้หนึ่งอย่าง happy ending ชุดมาแล้วครับ ชุดที่แบทแมนไม่ใช่ครับชุดบาฮามุสครับ เห็นในห้องรวมแซวกันใหญ่เลยนะ เลยเรียกตามชุดแบทแมน แย่แล้วพี่คาแต่งชุดไม่ดีเลย ไม่อยากโอ้ ถ้าได้ดาบหน้าตู้ หนึ่งสแตมจะออกสองทอง อันที่สี่เนี่ยอย่าหลุดเลทนะ อย่าหลุดนะ เฮ้ยใช่ว่ะ โอ้ย มีสาม ได้ของสองสแตม ความ ดันไปด้วยนะ เกมกวนตีนแล้วเนี่ย เป็นการบังคับให้เปิดต่อไง โอ้ โหแย่ แม่งออกสแตมดีมากหน้าสองแม่งเลย ฮะนั่นแหละ มันเป็นการบังคับให้โกง เฮ้ยหลบอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  เมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหม3คราว ขอสัก2อันได้ แล้วสวดมนต์ทุกวัน ใกล้สิ้นเดือน กันยานี้ตั้งแต่วันที่7ยันวันที่30เลยจะสวดมนต์ทุกวัน20 20 25บท ขอสัก2อันจาก3จะหลุดไหมหลุดจะหลุดจะหลุดเฮ้ยใช่ว่าไม่หลุด1แล้ว เฮียหลุด แต่ว่าก็โอเคดาบไวเพราะว่าเพิ่ม OB เฮ้ยสุดท้ายหลุดบน ผมบนสวดมนต์ทุกวันแล้วอย่าหลุดมาหมด เฮ้ยไม่หลุด ต้องอย่างนี้สิวะ โอ้งดงามเหลือเกิน อวย มาขนาดนี้แล้วพี่น้องของไทย หน้าตู้มา3 5แล้วใคร1เป็น OB 6ครับแล้วเกมมันล่อผมครับ นี่ครั้งต่อไปการันตีด่านหน้าตู้ ก็ต้องเปิดแหละ โอ้ OB 6 670ความแรง แล้วเหมือนเวลาด้านล่างจะ20วิเป็น25บวก6สแตมบวกแรง ด้านล่างจาก20,000เป็น30,000โก้ย มาก เปิดไป เมื่อกี้ตอนหน้า2ครับความสวยอีกแล้ว ออก1สแตมหมดเลยออก1 1 1ไอ้ครั้งที่4อ่ะเพื่อนโทรมาเพื่อนฟ้าโทรมาแล้วแบบว่าผมไปรับอ้าวมันกำลังเปิดอยู่มันภาพตัดเลยผมคุยกับเพื่อนเสร็จกลับมาดูอ้าว มันเหมือนหลุดแล้วต้องเข้าใหม่มันเปิดอัตโนมัติ แต่ว่าไอ้ครั้ง2 3 4ที่ออก1สแตมหมดเนี่ย อันแรกครั้งที่2ได้1ดาบแต่ครั้งที่3ที่ออก1สแตมได้2ดาบ หน้าตู้แล้วครั้งที่4การันตีได้ดาบ1กลายเป็น OB ขอบคุณครับโคตรดวง ฉลอง1ปี เปิดต่อ อย่างไร เฮ้ยเกินไปนะเนี่ย เอาจริงนะเนี่ย1สแตมมา4ครั้งติดมันก็โหดไป1ไม่ว่าขอแบบไอ้3ครั้งที่ผ่านมา ออกดาบหน้าตู้1ไม่ว่าเลยแต่แบบ ไม่ใช่1แล้วแบบไม่ออกอะไรเลยมันก็เกินไป ไป ฉลอง1ปีขนาดนี้โอ้โหลุ้นอีกแล้ว ลุ้นอีกแล้วครับพี่น้อง พี่ครับ ในเมื่อพี่แต่งชุดธรรมดาแบบนี้ พี่ต้องกระโดดหลบนะครับหรือปัดก็ได้อย่ารับนะ ปุ๊บ โอ้ยห่าเอ้ยเน่าเลยกู โอ้โห1สแตมบวกฟ้า ล้วน โอ้โหสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ น้ำตานองใน เดี๋ยวไปเลือกวิดลิสต์นะ ลิสต์ไม่ผมไม่มีอันนี้ เอานี้ก่อน โอ้โหดไปจริงนะ พี่ครับขอจะกระโปะดำจะกระโปะมาบ้างดิ โอ้โห เดี๋ยวรอฉันต้องไปโผล่ ขอเถอะ นะตู้
เอาไปเรียนมาเลย
แย่แล้ว
เอาหน่อยจะกอดแมว
แมวเหมียวอะดิ แมวกดกระชายหน่อย ใช้ แมวมาเฟล ลบปัด เยี่ยม ทีนี้ลุ้นหน้าตู้ทันหรือเปล่า มาเถอะ มาให้ผมเถอะ มาสุดซอยขนาดนี้แล้ว เฮ้ยลุ้น2คราวด้วยโอ้โหคราวที่แล้วมันเน่าขอเถอะ ขอหน้าตู้ อย่าหลุดนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่หลุด เฮ้ยไม่หลุด อีกอันนึงอันสุดท้าย โอ้ยอันที่7แล้ว เฮ้ย7 ข้อ2 อันคุ้มโคตร แม่งมาเวลโคตรเทพ แมวของข้า ทำได้ดีมาก โอ้ยมาอีก2เมื่อกี้เน่าครั้งนี้ได้ ครั้งต่อไปการันตี การันตีได้ อุ้ย เยอะๆโอ้โห3แต้ม พี่ครับครับพี่ ตอนนี้มันได้ชัวร์แล้ว1 อันแต่อยากได้2จะได้จบๆไป ขอ พี่ครับ อีกอันหนึ่ง เซฟิลอสเฮ้ยขอเหอะเซฟิลอสยังไม่ได้เลย ดาบใหม่ ดาบใหม่เกนจิ เน่า มันไม่ต้องดูแล้วเพราะสุดท้ายมันการันตีดาบ เท่ากับว่าเป้าหมายสุดท้ายของผมคือ เปิดต่อจนถึงการันตีสุดท้าย เนี่ย เหลือแค่2 อันเพื่อ OB 10 ตอนนี้ OB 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 ตอนนี้ ได้มาอีก3 OB 7 OB OB 9ครับเรามาเช็คดวงครับ OB สุดท้าย เพื่อ OB 10มาเวล น้องแมวของข้า กดให้ข้าอีกทีหนึ่งได้หรือไม่ น้องมาเวล หรือ2สแตมก็ได้น้องมาเวลคุง มาเวล กดให้หน่อย เมียว
เอาไปบอกไม่เอา
ครับ พึ่งมือแมว ในการกดโบ๊ะ สองสแตมเลขสองเยี่ยม ครบแล้วจุดพลุ การันตี ครบแล้วจ้า OB10 มันต้องแบบนี้พี่น้องของไทยฉลอง1 ปีด้วยดาบ บาฮามุต OB10 แหมพี่ท่านก็ การันตีจริงๆ yes การันตี ก็ยังดีออกสองแต้มถ้ามันหนึ่งละเปลือง โอ้ขอบคุณเกมที่ส่งดาบไม้ค่า บาฮามุตเกรสวอต OB10 สกอย ว้า อันเท่ๆ โอ้โหแรงได้ใจครับ damage อ้าว โอ้ ปิน